ต้องบอกว่าแม่ค้าพ่อค้ามือใหม่นะครับผมแนะนำเลยสำหรับปลาหมึกกล้วยดำนะครับผมนะคือต้องหาหมึกที่ต้นทุนต่ำและก็อร่อยด้วยนะครับผมแนะนำเลยเป็นหมึกกล้วยดำนะครับผมประมาณนี้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเสียบปลาหมึกอีกแล้วครับสำหรับต้นทุนต่ำและก็กำไรดีนะครับผมสำหรับปลาหมึกตัวนี้นะครับเป็นปลาหมึกกล้วยดำนะครับที่เราได้มานะครับจะเป็นไซส์สามร้อย ห้าร้อยนะครับวันนี้ นะครับเราจะมาดูกันว่านะครับอ่าปลาหมึกดำนะครับกล้วยดำนี้นะครับจะเสียบ ได้กี่ไม้สำหรับหนึ่งโลนะครับปลาหมึกดำต้องบอกว่าผมได้มาโลละหกสิบบาทนะครับสำหรับซื้อมาเป็นบล็อก นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่าเป็นบล็อกเป็นยังไง นะครับหนึ่งบล็อกนี้จะได้มาสิบห้ากิโลนะครับสิบสี่ถึงสิบห้ากิโลนะครับนี่ทุกคนครับนี่หนึ่งกิโลนะครับผมชั่งไว้เรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะครับเรามาดูกันว่านะครับเราจะได้สักกี่ไม้กันทุกคนครับนี่ นี่ครับผม คือสวยๆเลยนะครับแต่เราคือผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ผมอ่าล้างปลาหมึกให้ดูนะครับผม ซึ่งปลาหมึกดำเนี่ยต้องบอกว่านะครับหนังเขาสามารถลอกได้ นะครับหนังเขาจะเป็นสีดำ นะครับใครจะลอกก็ได้ไม่ลอกก็ได้แต่สำหรับผมคือลอกนะครับเพราะว่าเราลอกเสร็จนี่เราจะนำมาจุ่มสีมันจะสวยนะครับผม คือขั้นตอนนะครับในการเสียบเราต้องหั่นอย่างนี้ก่อนนะครับเป็นแนวยาวอย่างนี้นะครับ นี่ ต้องบอกว่านะครับใครที่เป็นพ่อค้ามือใหม่แม่ค้ามือใหม่ผมแนะนำเลย นะครับสำหรับในการขายปลาหมึกต้องเป็นปลาหมึกกล้วยดำนะครับเพราะว่าต้นทุนค่อนข้างต่ำนะครับคือได้มาสิบห้ากิโลนี่ราคาแปดร้อยกว่าบาทแปดร้อยแปดสิบบาท นะครับตกละโลหกตกละกิโลละหกสิบบาท นะครับเราขายทั้งหมดเนี่ยนะครับเราเสียบได้ประมาณ อย่างต่ำๆมันต้องมีสามร้อยไม้แน่นอน นะครับผมคือได้ สามพัน บาทนะครับคือสองเท่าของค่าของค่าที่เราซื้อมาแน่นอนนะครับผมนะนี่ ประมาณนี้ครับหั่นก็หั่นประมาณนี้เลยนะครับไม่ต้องหั่นเล็กหั่นใหญ่หั่นกลางๆ นะครับหั่นประมาณนี้เลยครับ นี่ ผมต้องแนะนำนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะครับต้องหาปลาหมึกที่ต้นทุนค่อนข้างต่ำนะครับคือผมค่อนข้างโชคดีนิดนึงนะครับคือผมอยู่ใกล้ตลาดมหาชัยนะครับคือเป็นห้องเย็นนะ ห้องเย็นเดี๋ยวผมขึ้นชื่อชื่อห้องเย็นให้แล้วกัน นะครับนะ นี่ คือผมไปเอามาคือเป็นเป็นบล็อกของเขาเลยนะครับคือคือแช่ฟิตมาแล้วกัน นะนี่ นี่ ประมาณเนี้ย แต่ผมไม่ได้ถ่ายตอนล้างไงนะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมถ่ายวิธีการล้างแล้วก็วิธีการปั่นให้ดู นี่เวลานะครับหมึกที่ปั่นมาเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้เด้งๆนะ นี่ถ้ายังไม่ปั่นมันก็จะเป็นเวียวหน่อย นะครับ การปั่นเกลือนี่คือเราใส่น้ำลงไปนะครับให้ท่วมปลาหมึกสมมติว่าใส่ไปประมาณอ่าสัก สักไอ้ท่วมปลาหมึกนิดนึงนะครับผมแล้วก็ใส่เกลือลงไปสัก ประมาณสักหนึ่งถ้วยนะครับเป็นเกลือประมาณเกลือเม็ดนะ นะผมแนะนำเป็นเกลือเม็ดแล้วกัน นะครับนี่ เกลือตอนนี้ก็น่าจะถึงประมาณห้าโลก็สี่สิบบาท นะครับนี่ เด้งสวยเลยเห็นไหม มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับเราจะเสียบมันจะสวยแค่ไหน
หนึ่งหนึ่งโลได้กี่ไม้
นะครับผม เนี่ยหนึ่งโลได้กี่ไม้เนี่ยลองดูได้เลย นี่คือที่ผมได้มาคือผมทำไปครึ่งเดียวนะ ประมาณ สิบห้ากิโลที่ผมลองนับตัวดูแล้วเนี่ยประมาณสิบ ประมาณสามสิบแปดตัว อ่าประมาณสามสิบแปดตัวนะนะครับอันนี้ผมทำไปครึ่งเดียว นะครับผมทำไปครึ่งเดียวคือถ้าใครถ้าใครมีตู้ฟิตนะครับตู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับตู้แช่อย่างเงี้ยผมแนะนำเอามาหลายๆบล็อกเลยคือคุ้มมากทุกคนครับ นี่ คือพอดีผมไม่มีตู้แช่ไงก็เลยเอามาแค่แค่บล็อกเดียวนะครับ นี่ โอ้เด้งๆเลยครับสวยๆเลย คือกำไรคือดีมากอะคือสองเท่าแน่นอนครับสำหรับตัวกำไรของเขา นะครับหักค่าน้ำจิ้มหักค่าไม้ไปคือยังมีกำไรเยอะแน่นอน นะครับนี่ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเสียบแล้วกันนะครับผม นี่ คือต้องบอกว่าปลาหมึกกล้วยดำนี้ครับคือจะเป็นสายพันธุ์ใกล้ๆเคียงกันกับปลาหมึกอาเจนนะ นะครับส่วนหนังเขาเนี่ยสามารถจะลอกได้นะครับสำหรับหมึกดำนะ นะครับแต่ส่วนตัวผมคือชอบลอกไงมันจะได้สวยเวลาจุ่มน้ำนะครับจุ่มน้ำซอสนะครับส่วนหมึกอาเจนนี่คือเราไม่ต้องลอกหนังออก นะครับคือสามารถใช้ได้เลย นะครับสวย นะครับบางคนเขาก็ลอกบางคนก็ไม่ลอกนะสำหรับหมึกกล้วยดำนะครับผม นี่ในการหั่นก็คืออย่างนี้ผมชอบคือต้อง ผมแนะนำเลยสำหรับมือใหม่คือสั่งไซส์ใหญ่ๆนะครับไซส์สามร้อย ห้าร้อยครับอย่าไปสั่งไซส์เล็ก นะครับผมนะไซส์เล็กนะถ้าเกิดนำมาเสียบไม้อย่างเงี้ย เสียบไม้อย่างเงี้ยคือมันยังไงอะ คือมันไม่น่ากินนะคือหนวดเขานะครับจะเป็นที่หนวดเขาด้วย นะครับ แต่ใครที่จะนำมาแบบยัดไข่อะนะครับยัดไข่ก็แนะนำเป็นตัว ตัวเล็กก็ได้นะครับแต่สำหรับผมคือมันไม่คุ้มนะครับ
เอามาหั่น
อืมผมเอามาหั่นดีกว่า
หั่นเสียบไม้
นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยสวยๆ นะครับคือปั่นเด้งๆอย่างนี้เลยครับ นี่ผมไปรับมาก็จะเป็นห้องเย็นรัตนากรใช่ไหม อ่ารัตนากรนะครับที่มหาชัยตลาดทะเลไทยนะครับที่อะไรนะ อ่าสมุทรสาคร นะครับ ซึ่งเปิดดูในเฟซก็น่าจะมีนะทุกคนนะ นะครับเขาจะมี การส่งให้ด้วยนะเป็นรถคอกนะครับหนึ่งวันน่าจะถึงครับผมนะนี่ แต่ผมคืออยู่ใกล้ไงผมคือโชคดีอย่างเงี้ยนะครับผมก็ผมวิ่งไปเอาเองเลย นะครับไม่ไกลมากคือความโชคดีของผมคืออยู่ใกล้แค่นั้นเอง นะครับแต่ทุกท่านที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถที่จะสั่งของเขาได้ นะครับผมผมไม่มีค่าโฆษณาอะไรจากเขานะ ผมอยากจะแนะนำนะครับคือของดีๆนะครับแค่โลละหกสิบบาทเองนะครับหนึ่งโลเนี่ย คือในนี้คือหนึ่งโลนะผมจะมาเสียบให้ท่านดูว่าจะได้สักกี่ไม้นะครับจะได้กำไรเท่าไหร่ นะครับนะครับส่วนไม้ที่เราจะใช้วันนี้ก็จะเป็นเบอร์สิบครึ่งนะ สิบจุดห้า นะครับผม คือเรื่องไม้ผมเคยผมเคยบอกไว้แล้วว่านะครับถ้าเราใช้ไม้ใหญ่นะครับหมึกเราก็จะยิ่งแบบดู ดูใหญ่ไปด้วยนะครับคือมันจะหลอกตาเรานะครับผมนะแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับตอนย่างนะครับไม้จะไม่ไหม้เท่าไหร่ นะครับ ครับผมมีเทคนิคอย่างหนึ่งคือถ้าไม่ให้ไม้ไหม้นะครับคือแช่น้ำอย่างนี้เลย นะครับคือจุ่มน้ำไว้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะแบบจะออกขายเราเสียบแล้วก็แช่น้ำไว้เลยนะครับผมประมาณนี้ นะครับคือข้อดีว่าไม่ให้ไม้ไหม้นะครับส่วนมากจะเป็นจะเป็นปัญหาเรื่องไม้ไหม้มากกว่า นี่ครับเรามาดูวิธีการเสียบแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดชิ้นใหญ่นะครับเราจะเสียบตัวนี้นะครับเป็นสองชิ้นแล้วก็หนวดหนึ่งหนวด นะครับถ้าเกิดชิ้นเล็กเราเสียบสามหรือเสียบสี่ก็ได้นะครับความอยู่ที่พิจารณาในการ ในการดูนะครับว่าเราหั่นเล็กหั่นใหญ่แค่นั้นเอง นะครับประมาณนี้นี่ ซึ่งตัวนี้เราจะเสียบแค่สองชิ้นแล้วก็หนึ่งหนวดนะครับเป็นหนวดใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผม นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับเสียบไม่ง่ายนะครับผมสวยๆเลย นี่ ต้องบอกว่าเวลาเราจุ่มสีนะครับคือตอนเนี้ยนะครับมันยังไม่สวยเท่าไหร่ นะครับเวลาเราจุ่มสีปุ๊บเนี่ยคือสวยมากนะครับสำหรับหมึก นะครับสีที่ผมใช้ผมจะใช้เป็นสีเหลืองไข่นะครับผมนะ ครับนี่ประมาณนี้เลย สวยๆครับผม โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่านะครับหนึ่งกิโลเราจะเสียบได้กี่ไม้นะครับมาดูกันเรื่อยๆนะครับผมนะโอเคครับผม นี่ครับทุกคนสำหรับหมึกที่เราเสียบเมื่อกี้หนึ่งกิโลนะเรามาดูว่าเราจะได้กี่ไม้ทุกคนครับผม นี่เรามานับพร้อมกันทุกคนครับผมนี่ คือไม้ต้องบอกว่าเป็นโหชิ้นใหญ่ๆนะครับไม้ใหญ่เลยทุกคนครับคือน่ากินมากนะหลังจากที่เสียบมาแล้วนะฮะ ต้องบอกว่าแม่ค้าพ่อค้ามือใหม่นะครับผมแนะนำเลยสำหรับปลาหมึกกล้วยดำนะครับผมนะคือต้องหาหมึกที่ต้นทุนต่ำและก็อร่อยด้วยนะครับผมแนะนำเลยเป็นหมึกกล้วยดำนะครับผมประมาณนี้ นะ คือหมึกที่ผมหั่นนะเป็นหมึกค่อนข้างที่จะชิ้นใหญ่นะไม่ใช่ชิ้นเล็กทุกคนครับ คือขายต้องบอกว่าลูกค้าไม่ไปไหนแน่นอนนะครับประมาณนี้ นี่ฮะ คือหักต้นทุนและหักค่าไม้หักค่าน้ำจิ้มแล้วทุกคนครับ เราต้องหาหมึกอย่างนี้แน่นอนนี่ กี่ไม้ครับผม ยี่สิบแปดไม้ทุกคนครับ ยี่สิบแปดไม้คือต้นทุนหนึ่งกิโลนะ หกสิบบาทได้ยี่สิบแปดไม้นะครับ อ่า ทุกท่านลองคิด อ่า บวกลบคูณหารกันตัวเองนะครับ ว่าจะหักต้นทุนน้ำจิ้มหักค่าไม้หักค่าถุงยังไงนะครับ สำหรับผมแล้วคือว่ามันคุ้มมากทุกคนครับ คือได้สองเท่าแน่นอนนะครับ สำหรับตัวต้นทุนของหมึก หกสิบบาทนะ นะครับ หมึกกล้วยดำต้องบอกว่าเป็นหมึกที่อร่อยอีก หนึ่งชนิดแล้วกันนะ สำหรับตัวหมึกนะครับผมนะ นี่ประมาณนี้ทุกคนครับผม ถ้าใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านมาทำปลาหมึกกล้วยดำกัน ว่ามีวิธีการทำยังไง ล้างยังไงนะครับ ปั่นหมึกให้หนวดเด้งยังไงทุกคนครับผมนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ทุกคนครับ โอเค ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ